กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตและคาสิโนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mister Two Channel นะครับก็ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเว็บดีๆอีกหนึ่งเว็บนะครับที่ไม่ต้องมีธนาคารก็เล่นได้นะครับเออสำหรับใครที่ไม่มีธนาคารนะครับ สามารถเล่นเว็บนี้ได้เลยนะครับ ฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้นะครับคุณผู้ชม ก็เว็บนี้นะครับชื่อว่าเว็บ ยู เอฟ เก้าสองหก นะครับสำหรับ ไลน์ แอดนะครับก็ แอท ยู เอฟ เก้าสองหก ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ขออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำนะครับคุณผู้ชม พอแอดเข้ามาแล้วเพิ่มเพื่อนนะครับ หน้าเว็บเขาจะมีประมาณนี้เลยนะครับ กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนกรอกข้อมูลด้วยนะครับ กรอกแบบไหนที่ทำให้แอดมินเขาตอบเร็วนะครับ ปกติเขาก็ตอบเร็วทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่หมายถึงว่าให้เขาเข้าใจง่ายนะครับ และเขาจะได้ไม่ต้องถามซ้ำนะครับ แล้วก็จะได้รวดเร็วในการที่เราจะเล่นด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมลบข้อมูลที่แอดมินส่งมาก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมก๊อปมานะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์นะครับ มันจะช้านะครับคุณผู้ชม ก๊อปแล้วลบ ก๊อปแล้วลบ ไม่รู้ว่าผมก๊อปแล้วลบ ก๊อปแล้วลบมานี่มันจะช้ากว่าที่ผมนั่งพิมพ์เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเองหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม แต่ผมได้ทำไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลบไปก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยๆลบไปนะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาสอนสมัครนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับ หน้าทางเข้าบางคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินพอสมัครเสร็จแอดมินจะส่ง user กับทางเข้าเว็บให้คุณผู้ชมนะครับ ก็เข้าไปตามที่แอดมินส่งมาได้เลยนะครับ ตรงหน้านั้นผมจะไม่เข้าไปสอนแล้วกันนะครับผม ผมสอนแค่สมัครตรงนี้แล้วกันนะครับ ข้อที่หนึ่งชื่อจริงนามสกุลนะครับคุณผู้ชม ผมเอ่อยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เป็น มิสเตอร์ ทู Channel แล้วกันนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ชื่อผม มิสเตอร์ ทู นามสกุล Channel แล้วกันนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับคุณผู้ชม อันที่สองเป็นบัญชีธนาคาร ถ้าไม่มีเราใส่ไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม <laughs> ขออภัยนะครับ ลิ้นพันกัน อันที่สามเป็น True Wallet นะครับ ใครที่มี True Wallet ไม่มีธนาคาร ทำตามผมได้เลย ใส่เบอร์ True Wallet ไปแทนบัญชีธนาคารได้เลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือเบอร์นามสมมุตินะครับ อันที่สี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ใครที่ผูก ไอ ดี ไลน์ ไว้กับเบอร์ ใส่เบอร์ไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม แต่สำหรับผมผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยไม่ใส่นะครับ อันนี้ถ้าเป็นเบอร์เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เบอร์ทุกคนก็น่าจะเป็นเบอร์เดียวกับ True Wallet นะครับ อันที่หกเป็นรู้จักมาจากช่องทางไหนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้จักมาจากช่องทางผมก็ใส่ไปเลยนะครับ มิสเตอร์ ทู Channel นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะได้เครดิตหรือไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ผมไม่เอาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกให้คุณผู้ชมด้วยซ้ำนะครับ เครดิตฟรีนะครับ นี่คือจากทุนของผมเองนะครับคุณผู้ชม กดติดตามผมไว้นะครับ แต่ผมจะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นของทางเว็บกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมโปรโมชั่นสมาชิกใหม่นะครับมีถึงสองแบบให้เลือกด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมลบอันเก่าก่อนนะ มีถึงสองแบบให้เลือกด้วยกันแบบที่หนึ่งรับโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด หนึ่งพัน บาท turn ยี่สิบ เท่านะครับคุณผู้ชม แบบที่สองรับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน turn ก็จะ drop ลงมานะครับเหลือแค่สิบห้าเท่านะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับฝากร้อยได้หนึ่งร้อยบาทแบบที่หนึ่งฝากร้อย ได้ห้าสิบบาทคือแบบที่สองนะครับคุณผู้ชมจะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรโมชั่นต่อไปเป็นโปรโมชั่นฝากประจำรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับคุณผู้ชม turn สองเท่านะครับ อืมต่อไปเป็นโปรโมชั่นนาทีทองนะครับคุณผู้ชมฝากขั้นต่ำ สี่สิบเก้า บาทรับโบนัสเพิ่มถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสูงสุด หนึ่งพัน บาทเลยนะครับคุณผู้ชม อันต่อไปเป็นโปรโมชั่นแนะนำเพื่อนนะครับเพื่อนฝาก สี่ร้อย บาทผู้แนะนำรับทันที เก้าสิบเก้า บาทนะครับอืมสำหรับใครเพื่อนเยอะนะครับให้เพื่อนฝาก สี่ร้อย นะคุณได้ทับรับทันที เก้าสิบเก้า บาทเลยนะครับคุณผู้ชมโปรต่อไปโปรคืนยอดเสียทุกสัปดาห์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถอนได้ทันทีไม่ต้องทำ turn นะครับ เงื่อนไขอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจก็ต้องไปถามแอดมินกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอันสุดท้ายเป็นโปรโมชั่นวันเกิดนะครับรับฟรี ห้าร้อย บาทนะครับ ก็จบจากการแนะนำแบบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะสมัครก็สมัครตามผมได้เลยเดี๋ยวไปชมในคลิปกัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตาม ส่วนพวกผู้ใหญ่ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตและคาสิโนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม มิสเตอร์ ทู Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่ยูเว็บ ยูฟ่า เก้าสองหก นะครับคุณผู้ชมที่ผมแนะนำไปต้นคลิปนะครับ ก็วันนี้เราพกทุนมาที่ ห้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชม bet ละหกสิบบาทไปก่อนเลยนะครับ ถ้าใครที่จะสมัครนะครับรายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทำตามคลิปได้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามแต่สำหรับใครที่อยากจะเล่นจริงๆรายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับคุณผู้ชม แล้วก็มาดูเทคนิคดีๆของผมได้นะครับโอ้โหกำลังจะบอกว่า bet หกสิบบาทแล้วเพิ่มเจ็ดห้านะครับโอ้โห หมุนไปแค่ห้าตาเท่านั้นนะครับหกสิบบาทว่าวนะครับสามทีนะครับ bet เจ็ดห้าสองทีเข้าโบนัสเลยนะครับคุณผู้ชม เข้าไวมากนะครับคุณผู้ชมเปิดแรกก็โดนโล่ไปก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมมือลั่นนะครับเปิดแรกเมื่อกี้นะครับเมาส์ไปโดน สับเขาให้ ดอกนี้ หล่อมหล่อมพันห้าพี่ว่าไง เที่ยวไหมครับ จบโบนัสเลิกเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเกมไวนะครับ <laughs> เกมไวเกมไวนะครับคุณผู้ชม เราเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะตอนนี้ก็ทุนห้าร้อยก็กำไรพันห้าแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับคุณผู้ชม เราจะเลิกเลยดีไหมหรือเราจะปั่นเศษกันก่อนดี ปั่นเศษก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมปั่นเศษไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าปั่นแล้วไม่เข้าก็พอแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ากำไรเราก็เยอะแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคมีแจ็คเอ่อมีองุ่นตะมุตะมิแล้วก็แก๊งขวานซิ่งมานะครับคุณผู้ชม แล้วก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ อีกทีนึงทีสุดท้ายไป ไม่มานะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ มิสเตอร์ ทู Channel ด้วยนะครับแล้วคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ทุน ห้าร้อย บวก พันห้าร้อย ไปละ